ที่เทศบาลตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา นายจรัลธาดากรรณสูตรองคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยรองเลขาธิการกปรและคณะ ไปรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จากผู้แทนกรมชลประทานทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมามีอ่างเก็บน้ำ ยี่สิบเจ็ด อ่าง เป็นอ่างขนาดใหญ่ สี่ อ่าง ขนาดกลาง ยี่สิบสาม อ่าง ในจำนวนนี้มีอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำน้อยกว่าร้อยละสามสิบจำนวน เจ็ด อ่าง ส่วนอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำร้อยละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คืออ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง ปัจจุบันทั้ง ยี่สิบเจ็ด อ่างมีปริมาตรน้ำเพียง สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดห้าหก เมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งมีน้ำ เก้าร้อยยี่สิบจุดสี่สอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกห้า ช่วงบ่ายเดินทางไปยังโครงการขุดสระเก็บน้ำบ้านถั่วแปบพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลมะค่าเพื่อตรวจเยี่ยมและพบปะผู้ได้รับประโยชน์ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ราษฎรบ้านถั่วแปบหมู่ที่ หก ตำบลมะค่าขอพระราชทานโครงการโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมชลประทานได้ขุดสระเก็บน้ำ สาม แห่ง ได้แก่บริเวณที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน แห่งที่สอง บริเวณสระเก็บน้ำประปา แห่งที่สาม บริเวณสระน้ำวัดถั่วแปบซึ่งสระเก็บน้ำแห่งที่สองทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับทำน้ำประปาของหมู่บ้าน ส่งน้ำให้ราษฎรตำบลมะค่า สองร้อย ครัวเรือนสำหรับใช้อุปโภคบริโภค เลี้ยงสัตว์และใช้ในแปลงพืชผักสวนครัว รวมทั้งแก้ปัญหาภัยแล้งและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ต่อจากนั้นเดินทางไปยังโครงการขุดลอกลำห้วยใหญ่พร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลมะค่า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่ราษฎรบ้านห้วยใหญ่หมู่ที่ สาม ตำบลมะค่าขอพระราชทานโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎร แปดสิบเก้า ครัวเรือน สามร้อยเก้าสิบห้า คน ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่เกิดขึ้นเป็นประจำ